สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลโซนยุโรปประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 8 กันยายนกันหน่อยดีกว่า ไปกันที่ศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนัดที่ 2 มี 9 คู่ เดนมาร์กก็เปิดบ้านเอาชนะเซอร์เบียไป 2-0 จากอัลเบิร์ตโกลเบิร์ก และก็ยูซุฟพอลเซน สวิตเซอร์แลนด์แพ้ให้กับสเปนไป 1-4 ฮะ เกมนี้สเปนได้ประตูจากโฮเซลู ฟาเบียนลุยส์เหมาไป 2 อีก 1 ลูกมาจากเฟอร์รานตอเรส ส่วนเจ้าบ้านได้ 1 ประตูจากเซกี้อัมดูนี สโลวาเกียก็เอาชนะอาเซอร์ไบจานไป 2-0 จากจุดโทษของอันเดรส ดูดา แล้วก็ดาวิด สเตเล็ก สวีเดนเปิดบ้านเอาชนะเอสโตเนียไป 3-0 จากวิกเตอร์ เกียร์เคเรส เหมาไป 2 อีก 1 ลูกมาจากอเล็กซานเดอร์ อีซัก ลักเซมเบิร์กก็แพ้ให้กับเบลารุสไป 0-1 ฮะทีมเยือนได้ประตูชัยจากเวเลรี่ โกรไมโค บัลแกเรียก็เฉือนเอาชนะนอร์เทิร์นไอร์แลนด์ไป 1-0 จากคิริล เดสโพดอฟ ยิบราลตาร์เสมอกับลิกเตนสไตน์ไป 2-2 เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากเลียมวอลเกอร์กับเจมส์กาลอน ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากฟาฮัด แซกแกรม แล้วก็นิโคลัส แฮสเลอร์ที่ซัดจุดโทษเข้าไป โครเอเชียก็เฉือนเอาชนะโปแลนด์ไป 1-0 จากลูก้าโมดริช ส่วนโปรตุเกสก็เฉือนเอาชนะสกอตแลนด์ไป 2-1 ฮะ เกมนี้ทีมเยือนนำไปก่อนจากสกอตแม็กโทมิเนก่อนที่เจ้าบ้านแซงได้จากบรูโน่ แฟร์นันด์กับคริสเตียโน โรนัลโด มาดูตารางคะแนนเริ่มที่กลุ่ม A1 นะฮะ อันดับ 1 โปรตุเกสเก็บไป 6 คะแนนเต็ม อันดับ 2 กับ 3 โครเอเชียกับโปแลนด์มีทีมละ 3 ส่วนบ๊วยสกอตแลนด์ไม่มีคะแนน กลุ่ม A4 อันดับ 1 เดนมาร์กเก็บไป 6 คะแนนเต็ม อันดับ 2 สเปนมี 4 อันดับ 3 เซอร์เบียมี 1 อันดับ 4 สวิตเซอร์แลนด์ยังไม่มีคะแนน กลุ่ม C1 อันดับ 1 แล้วก็ 2 สวีเดนกับสโลวาเกียเก็บไป 6 คะแนนเต็ม อันดับ 3 กับ 4 อาเซอร์ไบจานกับเอสโตเนียยังไม่มีคะแนน กลุ่ม C3 อันดับ 1 และก็ 2 เป็นเบลารุสกับบัลแกเรียเก็บไปทีมละ 4 คะแนน อันดับ 3 นอร์เทิร์นไอร์แลนด์มี 3 อันดับ 4 ลักเซมเบิร์กยังไม่มีคะแนน กลุ่ม D1 อันดับ 1 ซานมาริโนมี 3 คะแนน อันดับ 2 และก็ 3 เป็นยิบรอลตาร์กับลิกเตนสไตน์มีทีมละ 1 คะแนน ส่งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันจันทร์นี้มีอีก 8 คู่นะฮะ เกมนัดที่ 2 ไซปรัสเปิดบ้านเจอกับโคโซโวตอน 5 ทุ่ม ส่วนที่ 1:45 มีโรมาเนียเจอกับลิทัวเนีย ฝรั่งเศสพบเบลเยียม อิสราเอลเปิดบ้านเจออิตาลี นอร์เวย์เจอกับออสเตรีย สโลเวเนียพบกับคาซัคสถาน มอนเตเนโกรเจอเวลส์ แล้วก็ตุรกีพบกับทางไอซ์แลนด์